สวัสดีครับคุณยายทองม้วนครับ
สวัสดีจ้า
ครับครับมื้อนี้มาเยี่ยมมายามมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณยายทองม้วนครับท่านผู้ชมครับงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมหกหกครับ เดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันครับคุณยายฝันได้จักมื้อแล้วครับในงวดนี้ครับ
ฝันไปสองมือนี่อ่ะ
อ๋อมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อมื้อที่สองแล้ว
เออ จ้า
ครับผ่านมาสองมื้อแล้วเนาะ
ทางมาสองมือ
ครับครับ อ่ารอบนี้คุณยายฝันดีบ่ครับ
โอ้ยยายฝันดีอยู่
อ๋อก็คือคุณยายคิดว่าน่าสิเป็นฝันดีอยู่
เออยายก็ว่าฝันดีฮึฝันอันนี้ก็
อืม ครับครับ
ยายไปไงป่าไงโยง
ครับครับ
เออไปแล้วก็เฮ็ดกะหลายบางนี้ก็ย่างไปอีกเฮ็ดบ่ได้เก็บดอกเฮ็ดบางหลาย ก็ไปพ่อกองเงิน
ครับ
กองเงินเก่า
ครับ
ยายก็เอามือมือข้างนี่อ่ะ
ครับครับ
ข้างนี่อ่ะกวดกวดมือข้างนี่ นี่กวดสิเอายายก็จับขึ้นมาอยู่เบิงอยู่
ครับ
แต่มันเงินเหรียญสมัยโบราณจังไหนเงิน เงินมีหู
มีหู
เออมีหู
ครับ
แต่มั่ง ยายก็ว่าสิเอาไปซื้อหยังกินกับบ่ไร สิเอาไปหยังมันหลายเกินเงินอย่างกองเต็มอยู่ศาล เต็มอยู่ในศาลหลายเกิน
ครับครับ
ยายก็บ่เอาหรอกเอามือแกเช้าเบิงเช้าเบิงเอามือน่ะ
ครับ
มือข้างนี่เช้าเบิงขยกขึ้นมาเบิง คือยกขึ้นมาเบิงมันก็บ่ เบิงบ่ออกเพราะว่ามันเป็นเหรียญเหรียญหู
อืม
เออมันเป็นเหรียญกลมๆมันมีหู
ครับครับ
เออยายก็ว่าเอาไปไก่พ่วงฝันก็ว่าเอาไปไก่ก็ซื้อหยังก็บ่ได้กินดอกเพื่อนจังสิเขาบ่เอาหรอก
ครับครับ
เออเงินสมัยโบราณ
อ๋อ
เออถึงว่าสิได้เป็นหาเป็นหยังความฝันก็ว่า ถึงสิได้เป็นหาเป็นคุกก็บ่มีคนเอาหรอกเอาไปซื้อบ่ได้
อืม
ก็ว่าจังซี่ความฝันก็ไปเอา
ครับ
เออ
อ๋อก็ฝันซ้ำนี่ไปฝันไปฝันว่าไปเจอไอ้กองเงิน
เออ เออ
โบราณ
เออ
เงินเก่าแต่คุณยายหูอยู่ว่าเป็นเงินแม่นบ่ครับในความฝัน
เงินก็ฮู้ว่าเป็นเงินอยู่จังว่าแกเศร้าถึงเบิงแต่มันเป็นฮู้
ครับ เหรียญนี่เป็นเหรียญโบราณ
เหรียญโบราณเหรียญเก่า
ครับครับ
เก่ากึกอะเหรียญนี่
ครับ
แต่มันหลาย
อืม
โอ้ยมันหลาย
กองยุศาสตร์บ่ครับคุณยาย
กองอยู่ในศาสตร์ จักสาดจักผู้ใดปูไว้ก็บ่ฮู้ว่าแล้วก็ย่างไปเนาะย่างไปน้ำปลาน้ำดงไปเร่อยไปก็ไปหยังไปโคขีดเขาแหวนเขาปลาเขาดงไป
คืรับครับ ครับ
ไปกับไปพ่อกองเงิน
มันมันมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านบ่หรือว่าอยู่อยู่
อยู่ในบ้านอ่ะจักบ้านอยู่หม่องไหนมันบ่ฮู้ความฝันอ่ะ
ครับครับ
เออเห็นกะ เห็นกะเงินเห็นกะกองเงิน
ไปหอบขึ้นมาเบิ่งบ่ครับคุณยาย
เออยายก็จะเอาขึ้นมาเบิง มาเบิงยายก็ว่า เงินจังสี่เอาไปได้ก็คือกินบ่ได้สิเอาไปเฮ็ดหยัง
ครับครับ
เออ
ก็เลยบ่ได้เอา
บ่เอาหรอกเอาเอาไปซื้อกินบ่ได้มันเป็นเหรียญหู้
ครับ ครับ เป็นหู้เป็นหู้ที่แต่ก่อนคล้าย
เออเงินเหรียญเก่าโบราณมันเป็นกลมๆกลมๆกลมๆเอองะ
ๆที่เด็กน้อยเอามาคล้องคอนั่นบ่คุณยายคล้ายๆอืมครับครับ อืม ก็เป็นฝันดีอยู่เด้เนาะคุณยายเนาะ
เออ
ฝันเห็นเงิน
มันคือได้
ครับ
แกว่าแกบ่เคยฝันขันฝันเห็นเงินกับเงินเหรียญห้าเหรียญสิบแม่นบ่
ครับทุกทุกครั้งที่คุณยายเคยฝันน่ะมันจะเป็นเหรียญห้าเหรียญสิบตลอด
ไผ เออ เออเหรียญสิบเหรียญบาท
ครับ
อันนี้มันเหรียญจังสี่บ่เอาหรอก
ครับครับ
<laughs>
ที่แรกนี่ในความฝันนี่คือไปเห็นเห็ดก่อนเนาะ
เออไปเห็นเห็ดไปเห็นเห็ดกะเห็ดหลายมันบ่มี
บ่
มันบ่มีหยังใส่
ก็เลยบ่เอาอีก
บ่เอาเอาใส่หยังฮะก็ย่างไปแค่โตจังสี่ย่างไปจักย่างหนึ่งไปหยัง
ครับ
เห็ดกะหลายไม่คือ ไม่จะบอกห้องนี่เห็ด
อืม ครับครับ
เป็นขาวๆอยู่บ่เอาก็ย่างกายไปกายไปก็เห็น
ไปเจอเงินให้นี่
เออเขาปูสาดไว้
ครับ
เขาปูสาดไว้อะเงินก็กองอยู่ โอ้
อืม
เงินของนี่ยายว่าจังซี่
ครับบ่มีคนอยู่แม่นบ่ครับคุณยาย
บ่เห็นไผพ่อคง เห็นแต่กองเงินยายไปพ่อกองเงินบ่เห็นไผดอก
อ๋อ เป็นเป็นเหรียญทั้งเบิดเลยแบงก์บ่มี
บ่มีมีแต่เงินเก่าเงินเก่ากึก
อืมครับครับ
เออเก่ากึกเลยเงินอ่ะ
ครับ
จนมันคือคือขึ้นที่สนิมเลยล่ะ
คุณ โอ้
เออ
ครับครับแล้วคุณยายสิตีตัวเลขตัวใดครับแบบนี้ครับ
ยายก็ว่า
เอาที่ยายตีให้เลย
เออ
ครับ
ยายว่า เงินเก่ามันก็เก่า
ครับ
อ่ะมันเป็นหูมันก็จองศูนย์
ครับ
ยายก็ว่ามันคือเป็นเก่าศูนย์คือจังไดถามผู้ชมว่าจังได
ครับ
เออเพราะว่าเงินกับเงินถ้าเงินใหม่ก็ยังว่าแค่แง่มันเงินเก่าเก่ากึกเก่าจะว่าดำเบิด
สิเป็น สิเป็นสนิมแล้ว
เออ
กองนี้
หลายแห้ง
กอง อืม
หลายแห้งจังไรเศร้าขึ้นเศร้าขึ้นเบิ่ง
ครับ
ขับมันเห็นมีเหรียญหาเหรียญสิบเหรียญหยังยายก็สิเอา <laughs> เอาไปเฮ็ดหยังคือกินบ่ได้เนาะ เออไปเขาสิเอา
ครับ ในความฝันนี่ที่แรกดีใจแฮงแม่นบ่ครับยาย
ดีใจ
ครับ
มันกองเงินมันหลาย
อืม
ไผเป็นบ่าเอาเงินมากองอะไรนี้บางทียายก็ลุกลุก
ครับ
ย่างไปก็เลยนั่งลง
เพราะว่าสมัยใหม่เฮานี่คือเขาใช้เงินเหรียญห้าเหรียญสิบเป็นแบงก์
เออเป็นแบ่งเป็นใบ
ครับใช่ แล้วอันนี้มันเป็นเงินแต่ก่อน
เงินแกเก่ากึก
เงินโบราณเนาะ
เออ
กับมันปัจ
ขึ้นขี้ขยิมแล้วก็มีอย่างอัง
ปัจ ปัจจุบันนี้มันมันใช้บ่ได้แล้วเนาะคุณยาย
บ่ได้หรอก
ถ้าเอามาก็ต้องเอาไปแลกเป็นเงิน
ก็ที่เอามาให้หยังได้ความฝันได้เอามาไงก็คือจริงบ่ไง
ครับ
เอามาให้มันหนักให้หยังแม่หมอเงินก็ดีก็กองเอ้ยเลยว่าห่างที
อืม ครับก็เลยตีตัวเลขว่าเก้าศูนย์
เออ
ซื้อขึ้นซื้อลงนำ
ซื้อขึ้นซื้อลง
ครับ
ทางทางผู้ชมเขาแปลคือก็ดีเพราะว่ามันเงินจะเก่า
ครับ
เงินโบราณ
คุณยายตีให้นี่คือเก้าศูนย์
จ้า
หางเดียว
หางเดียว
ถ้าขึ้นก็เป็นเก้าหนึ่ง
จ้า
คันลงเนี่ยคุณยาย ลงกะ ลงกะ แปดศูนย์จังซี่บ่เนาะ
เออ
แปดศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งก็ได้เนาะ
เออ
เพราะว่า ผมว่าปริศนา
มือมือเนี่ยมือห้ามเกียบจับ
ความฝันของ อืมสิเกี่ยวกับมือนำบ่
เออ เขาปวดคอ
อืม ห้าเก้าศูนย์บอกคุณยาย
นั่นคือ
มือก็ห้า
เออมือเขาจะจับ
ครับเหรียญเก่าก็เก้า
หานิ้ว เออเรื่องเก่าก็เก่า
แต่เหรียญน่ะมันเป็นวงกลมเป็นรู
มันเป็นมังกลมมันเป็นหูก็คือสงสัยว่ามันสูงเลยอ่ะ
ครับ บ่แน่อาจสิเป็นห้าเก้าศูนย์ก็ได้เนาะคุณยายเนาะ อืม
นั่นแหละเพราะว่าเขาสิไปเอามือเขางามเพราะว่ามือเขาได้จับ
ถ้า ครับครับ
เออจับเอามาเบิง มาเบิงมันกะ เป็นเหรียญเก่ามันบ่หูมันขึ้นเขตนี้มันบ่หูว่าโกเรกมันจังไดเหรียญเก่ามันบ่มีโกเรกบ่
อ
วันที่
ื ม คุณยายคุณยายได้เบิ่งชัดเจนจน หยิบขึ้นมานี่ส่องเบิ่งแล้วส่องเบิ่งอีกแม่นบ่ครับ
เออหยิบขึ้นมาแล้วก็เบิงเบิงแล้วก็วางไว้ วางไว้กับมันไปโกยอีกไปโกยอีกมามันก็คือเก่ามันขึ้นขี้ทางนี้มันเป็นวงกลม
ครับ มันบ่มีตัวเลขอิหยังเลย
มันบ่มีหยัง
อ๋อ
ถึงมีหยังเขาก็บ่ฮู้หรอกเพราะว่ามันขึ้นขี้ทางนี้มันบ่มันบ่มีหรอกเสียงแบบนั้น
ครับครับก็เอาเป็นว่าคุณยายตีตัวเลขให้คือ เก้าศูนย์ครับแล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงนำแน่อาจจะเป็นเก้าหนึ่ง ลงก็อาจจะเป็นแปดศูนย์
เออ
ถ้าสามตัวก็ห้าเก้าศูนย์เนาะคุณยายเนาะ
เออหาเก้าสูงอ่ะ
ครับครับ
เพราะว่ามือย่ายมันก็หา
ครับ
เออ
อืมก็มีประมาณนี้เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นซอยตีซอยแก้
เออเพราะว่าเพิ่งย่างแปะคือ
ครับครับ
เรื่อง เงินโบราณเก่าๆ
ครับ อืม
เขาที่ขยิมแล้วก็มี
ครับครับครับท่านผู้ชมครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับความฝันของคุณยายทองม้วนครับงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมหกหกครับอ่าคุณยายครับในงวดนี้อวยพรให้ท่านผู้ชมน้ำเนครับผม
เออ อ้าวให้ท่านผู้ชม แปลเอาเด้อให้ลูกมีความสุขความเจริญนะลูกให้ทำมาค้าขึ้นให้มีโชคมีลาภให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อลูกเด้
ครับ ครับสาธุครับคุณยาย
ออยู่ที่ความสุขความเจริญ
ครับ